สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ชาว VOG Speed Drifter นะฮะ ไม่ใช่ชาวก็ได้นะครับ ก็มาอยู่ด้วยกันได้นะ <laughs> โอเคนะครับ ในของวันนี้นะครับ เนื่องจากว่า ทุกคนเห็นรถคันนี้ป่ะ นี่แหละนะครับ รถ Speed Pass นะฮะ คือผมจะได้ skill แล้วอ่ะ skin นะครับ skill มาได้ไง คือจะได้ skin มาแล้วนะ skin นี้ทุกคนเห็นป่ะไอ้นี่เห็นป่ะ นี่ครับผม โอ้โห ดำฟ้าเทาๆประมาณนั้นน่ะ คือผมจะได้มาแล้วนะแต่ว่า ผมภารกิจผมทำไม่ครบอ่ะ คือในของการทำภารกิจก็ อันนี้นะครับ ตรงหน้านี้เนาะคืออันเก่าอ่ะที่เขาเอาออกไปอ่ะอันนั้นอ่ะผมทำไม่ครบนะฮะ แต่ว่าผมก็ใกล้จะได้ในของ skin แล้วนะ ดูนี่ ขาดไปแค่2ช่องนะครับ 179 กับ 180 อ่ะ จะเอาก็ ไม่เอาก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ คือมันเหลือแค่นี้อ่ะไม่เอาก็คงไม่ได้แล้วอ่ะใช่ไหมเพราะอย่างนั้น เราก็เลยจะไปต้องซื้อครับ เพราะว่าในของ Speed Pass นะครับก็หมดในของวันที่เดี๋ยวดูก่อนนะ Speed Pass หมดวันที่ 24 เนาะวันนี้ก็วันที่ 19 นะครับ 20 แล้วนะเหลือเวลาไม่เยอะนะครับส่วนภารกิจนี้ก็ หมดแล้วจะไม่มีมาแล้วนะ ตรงหน้าภารกิจนี้ ผมก็เลยโอ้เหลือแค่2ช่องนี่ครับ <laughs> จะไม่เอาก็ยังไงยังไงอยู่นะครับนะเพราะอย่างนั้นโอเคซื้อก็ซื้อครับ งั้นใช้เพชรซื้อเลยนะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่โปรโมชั่นเขาลดเนาะเขาลดให้นะครับ 80% ไม่ใช่ดิ <laughs> เขาลดให้ 7% นะครับ ก็คือ 80 เพชรเหลือ 56 เพชรเนาะก็โอเคซื้อก็ซื้อ ซื้อ2ครั้งนะ ซื้อไปแล้ว1นะฮะเหลือ1ช่องครับ จริงๆก็ไม่อยากจะซื้อนะ <laughs> แต่โอเคเอาก็เอา skin ก็เอาอะครับนะโอ้โห งั้นได้แล้วนะครับ เพราะงั้นเราก็เปิดรับ skin เราเลยนะครับโอเคได้แล้วนะครับถาวร นี่เลย เดี๋ยวเราไปเล่นกันดูนะครับว่า skin นี้ได้มันนี้ มามันช่วยเพิ่มอะไร เดี๋ยวไปดูก่อน skin นี้เขาช่วยเพิ่มอะไรกดใช้ไปเลยนะครับ ช่วยเพิ่มในของค่าชาร์จทานนะสักประมาณ บวก 0.1 นะครับ ก็โอเคได้ skin มาแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดู ก็ไปในของโหมดธรรมดาเลยนะ รถ Speed Pass คันนี้นะครับผมก็ได้ทำ คลิปนะครับว่ารถคันนี้อัพสายไหนแล้วก็ทุกคนสามารถไปดูได้นะครับว่ารถ Speed Pass คันนี้มันอัพสายไหนบ้างนะครับอัพไปทางด้านขวาหรือด้านซ้ายหรือตรงๆต่างๆนะฮะไปดูได้ เดี๋ยวลองมาเล่นกันก่อนนะ ถือว่า Speed Pass รถคันนี้มันแรงนะ แรงนะ แต่ว่ามันก็ เดี๋ยวก็มีคันที่แรงกว่านี้มาแน่นอนครับ ก็ให้ทุกคนคิดเอาเองว่าจะเอาหรือไม่เอานะ ถ้าจะเอาเฉพาะความสวยก็เอาได้นะครับ หรือจะรอคันอื่นๆก็รอได้นะ แต่คันนี้ก็แรงนะครับ ไม่ใช่ไม่แรงนะ แรงกว่ารถ ใส่เติมเมื่อก่อนสักประมาณ ใส่เติมเมื่อก่อนนี่ไอ้อะไรนะ ที่เติมหมดไป <laughs> 4-8,000 9,000 เพชรอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆก็คือแรงกว่าตอนนั้นอีกนะ แค่คันนี้แค่ซื้อสักประมาณ 139 บาทเองนะ ก็ได้แล้วนะ โอเคโอ้โคตรแรงอะครับ ไม่เจอคนโหดเลย พอเจอคนโหดนี่ผมนี่ก็แพ้นะเนี่ย โอ้โห พออัดคลิปนี้มันไม่เจอ ผมก็เลย แม่โหดเกินนะ ประมาณนั้นนะ แฮปปี้เบย์ไปครับ สีม่วงๆนี่ก็จามนะครับ โอ้โห โคตรจะแรงอะ รู้สึกว่าในของ ถ้าใส่ skin แล้วมันมีในของตัวค่า ชาร์จไทม์มา เหมือนว่าจะเก็บในโตได้ง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้น ตอนที่ยังไม่ได้ skin นะ ง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มมาเนาะ คือมันเพิ่มมาสักประมาณ เพิ่มมาสักประมาณ <laughs> ลงข้างล่างเลย <laughs> เพิ่มมาอยู่ที่ 0.1 นะฮะ จบไปแล้ว โหดจัด เดี๋ยวโชว์รถให้เขาดูหน่อยครับ ว่ารถเราอะ skin นะครับ นี่ โอ้โห นั่งอยู่คนเดียว ปัดเทิล รถแม่งโคตรเท่ นี่ โดมิเนเตอร์ซะด้วย โอ้โห มาในสนามยากๆเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรผมก็แอบซ้อมอยู่นะ แต่ซ้อมกับเล่น <laughs> เล่นจริงเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่นะ รถไอ้ skin คันนี้นะครับ Speed Pass เนี่ย สำหรับคนที่เติมสักประมาณ 139 บาท และเก็บ quest ทำภารกิจ ครบทุกภารกิจ แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องใช้เพชรซื้อ ประมาณเวลเหมือนผมอ่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อ เวล 189 180อ่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อถ้าใครที่ทำครบอ่ะ ได้ skin แน่นอนฮะ ได้ skin แน่นอน เพราะว่าผมก็แค่ซื้อรับสักประมาณ ไม่ใช่สักประมาณ ผมซื้ออยู่ที่300 300มาได้ไง <laughs> หรือตรงสตรีทไปหมด ผมซื้ออยู่ที่139 บาทเองนะฮะ แล้วก็ทำภารกิจนะ ส่วนมากผมทำภารกิจได้ไม่ครบอ่ะ เหมือนว่ามันจะมีในของอันนึงนะ หรือว่า2อันแหละที่ผมทำภารกิจไม่ครบนะ ผมก็เลยไม่ได้180อ่ะ ก็เลยจะไปต้องใช้เพชรซื้อเนาะ ก็ใช้เพชรซื้ออยู่ ประมาณ100เท่าไหร่56 56ใช่ไหม56 56 112ประมาณ112เพชร ประมาณนั้นเลย ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้ skin อ่ะ <laughs> เพราะมันเหลือแค่2อันเนี่ยโหยแค่2อันเองไม่ซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไขหน้าเขาเฉยๆนะโอ้โห นี่ ดิสเกมในโตง่ายนิดนึง แต่ส่วนมากก็เน้น skill แหละ เน้นว่าเราก็มี skill นะครับน้องๆประมาณนั้น <laughs> โอเคเดี๋ยว ชนะไปโอ้ยแม่งโคตรเท่ครับ ไอ้เหี้ยที่หนึ่งอยู่แล้ว สนามอาแลนติสรีเวิร์ส คงจะไม่มีใครสู้ผมได้แล้วแหละนะถ้ามาในของสนามนี้อ่ะดูทุกคนดีฝีมือมันไม่ถึงอ่ะ โอ้ยมาสนามนี้แล้วใครจะสู้ผมได้เนี่ย แน่นอนว่า ผมอ่ะต้องที่หนึ่งครับ รอดูไม่เชื่อ รอดูได้เลยนี่ดูเขาไม่ทำ quest อ่ะเขาไม่ได้ skin อ่ะดูผม ซื้อเลย112เพชร ได้ละ เดี๋ยวลองครับ รถฟรีคันนี้ก็แรงนะไอ้คันที่อยู่ข้างๆผมอ่ะไอ้สี เทาๆอ่ะ คล้ายๆเหมือนรถผมอ่ะครับ หายใจไม่ออกลมมันแรงไม่ใช่อยู่ใต้มหาสมุทรครับ โอ้พอดีไป กดตัวนี้2ครั้งกดตัวเลี้ยวค้างครับ ไปบิบแบบบาย นี่ผมบอกแล้ว ว่าผมอ่ะโอ้โห ฝีมือเขาสู้ผมไม่ได้ โอ้จะเอาสนามที่มันยากๆมาทำไม รู้ก็รู้ว่าฝีมือผมอ่ะ ระดับปานกลางนะครับงงดิ ปกติเขาจะว่าโหดใช่ปะ <laughs> แต่ผมระดับปานกลางนะครับ ลองเรียนมีรูทนี่มีบูทครับมีบูทมีรูท มันไม่มีครับ โอ้ได้ CWW ไปครับไม่ได้เบสนะ ถือว่ารถมันแรงมากเลยนะ มันตีนิดหน่อยครับเนื่องจากว่า ดิดองศาได้ไม่โอเค ทำไมเขาอ่อนอย่างเงี้ยโอ้โหมีความตื่นเต้นมันไม่มีเลยครับ แม่สมชื่อกับธรรมดาจริงๆถ้าสนามโอ้ไม่ใช่สนามดิถ้าแรงนะโอ้โหเรียกว่า ตอนนี้ชนกันยับเลยแย่งกันที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ย ที่หนึ่งที่หนึ่งอะครับ ใช่ไหมทุกคน เวลาแค่นี้ถือว่ากระจอกมากเลย เห็นไหมที่โชว์ยังที่หนึ่งได้เฮ้ยโหดจัด จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นะฮะก็มาเพียงแค่นี้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ skin นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนื่องจากว่า มันหมดแล้วนะครับในของวันที่ 24 นี้ก็ Speed Pass เขาออกไปแล้วนะสำหรับ Speed Pass ซีซั่นนี้นะฮะ ใครที่ทำภารกิจมานะครับผมคิดว่าคงได้ skin แน่นอนนะสำหรับคนที่เติม 139 บาทก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าไม่ได้ได้ยังไงต้องขออภัยด้วยแต่สำหรับผมก็คือถ้าเราซื้อ Speed Pass อ่ะตลอดมานะครับเขาจะบวกมาให้เราประมาณ10ใช่ไหมล่ะแล้วเราเปิดเลยนะครับแล้วก็ให้เราเก็บมาทำภารกิจ ทุกวันทำทุกอันนะครับผมว่าได้ skin แน่นอนนะครับและ skin นี้มันก็ช่วยในของค่าชาร์จทานด้านในการ เลี้ยวหรือเปล่าประมาณด้านในการเก็บในตัวมันดีขึ้นนะครับ <laughs> คิดว่างั้นนะโอเคก็มาเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับผมจาก VOG นะครับ